โฉนดที่ดินมึง
เออ
อ่ะแล้วจะบวงสรวงใครบวงสรวงตัวเองสิ
เออ
จะบูชาใครใครเป็นคนหาเงินมึงหาเอง
เออ
อ่ะแล้วไหว้ใครไหว้เทพเทวาเพื่อให้ใครได้ตังค์มึงได้ตังค์แล้วใครเป็นคนหาตังค์กูเองหาตังค์ใครเป็นคนทำงานกูทำงานควรบวงสรวงใคร
เออ เออ กูเอง
เรา
อ่าเห็นไหมล่ะมันก็จบแค่นั้นก็คนหาตังค์คือมึงจบที่มึงคนเดียวทุกอย่างจบที่มึง
อีบ้า
เอา
มันก็ต้องบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ตอนเวลาจะเริ่มอะไรก่อนอีบ้า
เจ้าที่เจ้าที่อ่ะเจ้าที่เจ้าทางมีไหม
เอาแล้วเราจะไปเริ่มอะไรทำไม
ก็สมมติกูจะลงเสาเอกอย่างนี้มันต้องเริ่มบวงสรวงก่อน
เออมันต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
เราจะเปิดกล้องเปิดแล้วฉันก็ต้องบวงสรวงก่อนอีบ้าไม่ต้องบวงสรวงได้ยังไงเรา
มีไหม
อ่ะแล้วบวงเพื่ออะไร
บวงเพื่อความเป็นสิริมงคลไง
สิริมงคลคืออะไร
สิริมงคลคือความเป็นสิริมงคลในชีวิตไง
อะไรอ่ะ
ก็ความความมงคลความสำเร็จไงอีบ้า
ความสำเร็จเกิดจากอะไร
จากตัวกู
อ่ะการกระทำทางกายวาจาและใจอีกแล้วมันกลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ยคือการกระทำของตัวเอง
เออ
มงคลคืออะไรมงคลดีเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีคืออะไรการกระทำทางกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเนี่ยจบแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเขาจะต้องบวงสรวงกันอยู่ทั้งนั้นเขาไม่ต้องเลิกเลิกเลิกบวงสรวงกันทั้งประเทศแล้วเหรอ
เออ
ฝรั่งบวงสรวงไหม คนต่างประเทศบวงสรวงไหมทำไมเขาประสบความสำเร็จไปมหาอำนาจโลกได้ประเทศไทยบวงสรวงตับกลับกลับไปต้องมานั่งรอเงินดิจิตอลหมื่นหนึ่ง
เออ
ต้องมานั่งแบมือของเงินชาวบ้านอ้าวตอบสิทำไมตอบไม่ได้ล่ะ เอาตอบมาทุกคนตอบไม่ได้สิต้องมีเหตุผลในความเชื่อ
อ่ะแต่ เออก็จริง
เอาตอบไม่ได้เอาตอบไม่ได้
ต่อไปไม่ต้องมีที่ถั่วนอน
แล้วทำไมเศรษฐีทุกคนจะต้องวางฮวงจุ้ย
ก็นั่นมันเรื่องของเขาไงเพราะเขามีความเชื่อผิดมาคำถามคือพวกเราเนี่ยถูกปลูกฝังด้วยความเชื่อพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก
เออ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเกิดความกลัวว่าถ้าประตูหน้าต่างผิดทิศผิดทางฮวงจงฮวงจุ้ยมันผิดที่ผิดทางไปหมดเนี่ยมันจะเกิดทำให้เราเนี่ยเกิดความหวาดกลัวเพราะเราบอกว่ามันจะไม่ดีนะมันจะเสียทรัพย์นะกลัวไหม
อืม
กลัวมันเกิดความกลัวขึ้นมาเลยว่าใครแนะนำอะไรเราก็ต้องเชื่อตามเขาเพราะมันเป็นความกลัวอาจารย์ถามสมมติคุณมดดำหรือพวกเราเนี่ยจะไปซื้อบ้านหลังหนึ่งมือสอง
อืม
เราไม่รู้เลยบ้านเป็นยังไงแต่บ้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างคลีนหมดแต่มีคนหนึ่งเนี่ยมาบอกเราว่าบ้านนี้มีคนตาย
อืมกลัวละ
คนตายกลัวไหม
ไม่กลัวฉันไม่กลัว
กลัว
คนส่วนใหญ่จะกลัว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ่าสมมติมีค่า
ฉันฉันไม่กลัวคนตายในบ้านเพราะทุกบ้านมีคนตายหมดแต่ฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี อ่ะจริงๆอีบ้าถ้าสมมติฉันจะ
อ่า
ระระหว่างระหว่างผีที่มันอยู่ในบ้านกับฮวงจุ้ยที่ผิดอันไหนน่า
กลัวฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี
อะไรน่ากลัวกัน
กลัวกันอ่ะ
ฉันกลัวฮวงจุ้ยไม่ดี
ห่วงจุ้ยนี่น่าอันตรายกว่า
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะเรื่องผียังไม่อันตรายถ้าห่วงจุ้ยผีมึงกลัวมึงไม่ต้องเสียตังค์แต่ห่วงจุ้ยมึงเสียตังค์เท่าไหร่ชิบหายเพราะห่วงจุ้ยมาเท่าไหร่แล้ว มันน่ากลัวตรงมึงเสียทรัพย์นี่แหละ
ผีไม่ต้องเสียตังค์
เออผีไม่เสียตังค์
ผีมึงไม่ต้องกลัว มึงก็แค่นอนคุมโปงมึงจะเอาตังค์ที่ไหนมาเสียแต่มึงดูห่วงจุ้ยอย่างมึงก็เสียตังค์แน่นอน
เออ ทุบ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 ทำใหม่
ไม่มันก็ต้องวางให้ถูกฉันก็กลัวนะว่าถ้าพวกไปซื้อบ้านแล้วฮวงจุ้ยดวงกูตกลงมาทำไงอ่ะ
กลัวเพราะอะไรเพราะเขาบอกมาว่าไม่ดี
เออ
เออแต่ถ้าไม่มีใครบอก
อ้าวแล้วเขาบอกเป็นคนบอกเขาไม่มีใครบอกจะกลัวไหมถ้าไม่มีความรู้พวกนี้เลยจะกลัวไหมไปอยู่สหรัฐอเมริกาจะกลัวเรื่องพวกนี้ไหม
เออ
ไม่กลัวเพราะไม่มีความรู้เรื่องนี้
เออ
เพราะเราถูกปลูกฝังถูกความคิดเข้าครอบงำจากความเห็นผิดในโลกจากคอนเทนต์ผิดๆในโลกทำให้เราเกิดการปรุงแต่งในจิต ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปตามแบบนี้แบบนั้นเราจึงเกิดความกลัวเข้าจู่โจมพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยถูกความกลัวเข้าจู่โจมจึงหาที่พึ่งผิดด้วยการกราบไหว้ลุกเทวดาต้นไม้ใบหญ้าป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลองฟางเทพเทวาเนี่ยเรียกว่าที่พึ่งผิดไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่พึ่งที่ถูกต้องเลย
แล้วที่ถูกต้องต้องทำยังไง
ต้องยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหลักสัจจะความจริงหลักเหตุหลักผลอย่างที่อาจารย์อธิบายที่หมดเนี่ยมันเป็นหลักเหตุหลักผลคือการกระทำทางกายวาจาใจของเราพึ่งธรรมะพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะพุทธเจ้ามาพึ่งตัวเราเอง
อืม
แล้วเราปฏิบัติตาม
ตายแล้วไปไหนตายแล้วไปไหน